สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนิดี Channel นะคะ วันนี้เราก็ หลังจากกลับมาจากกกเอ้ยไม่ใช่เนาะสกลนครนะคะ เราก็จะมา ขยับเขยื้อนขยาย ต้นนะคะ ต้นออกดาวเรืองนะคะเนาะแวบ แวบอ่าโตโตนะคะตอนนี้ต้นกำลังโตโตนะคะ เนี่ยจะทำไงคะเนี่ย
ครับผม
จุ่มละสามต้น
อ่า
จุ่มละสามอ๋อ
เพราะว่ามันต้นโตแล้ว
อ่านะคะเนี่ยอัปเดตนะคะอัปเดต ดอกใหญ่มากเลยค่ะ นะคะ อันนี้กำลังออกดอก อันนี้ก็จะ ขยายเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะคะจุ่มละสามสี่จุ่มสามสี่กระถางเนาะ อืม อ่า มด มดงามนะคะมดงาม
ครับผมตอนนี้ต้นมันโตแล้วเนาะครับผมมันหงำกันครับ
ค่ะ มันงามกันนะคะเนี่ย
อ่า นะครับผม
อ่า
เดี๋ยวมันจะไม่เป็นดอกมันจะไม่สวยเนาะ
ค่ะ
ก็เลยขยายออก
ค่ะ
นะครับผม เราเอาใช้แค่อ่ะจุ่มจุ่มละสาม สามสามกระถาง
อืมสามถุงนะ
อืม
นะคะ บางถุงก็จะมีประมาณประมาณ บางถุงนะคะเนอะคือจะมีประมาณสามต้นนะคะเนาะ <coughs> อ้าว เดี๋ยวขออนุญาตไปหาตัวเล็กแป๊บนะคะ แทนแทน ตามด้วยน้ำมุกตาสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน แล้วสวัสดีค่ะแม่ก่อนแม่จะไปหาเสียมให้ เอา น้องรู้นะคะว่าเสียมอยู่ตรงไหนนะคะอยู่ตรงไหนเอ่ยเสียมอยู่ตรงไหนไปมาสิไปมาสิ อันนี้คือรถเรานะคะ ตาเอ๋อ้าวเจอเสียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ คนเก่งนะคะนะ คนเก่งไม่ดื้อไม่ซนนะคะ เดินเดินเดินโอ้ยเข็ดเขี้ยวเข็ดเขี้ยว ไปย่างย่างย่าง ตาเอ๋นะคะพี่นกก็ยังไม่กลับนะคะ อยู่โหลดคลิปนะคะพี่นกก็ อยู่กับน้องนะคะ ไปไปเดินเดินเดิน ไปไปเดินเดินเดิน นักพัฒนาน้อยมาอีกแล้วค่ะ จอมยุ่งนะคะ อ่า เราจะช่วยกันนะคะงานนี้เมินแล้วคือนะคะเนาะ ลักษณะกันบรับนะคะบรับคือเก่าดีๆเอ้ย อ่า เมินแล้ว ตาจะไปไหนอะเสียมลูก ฮะ ตาจะเสียมไปทำอะไร จะขุดอะไรขุดตรงไหน ชี้สิชี้ก่อน มันจะขุดตรงไหน ต้นต้นไหน ต้นเนี้ยโอ้ต้นกล้วยลูกต้นกล้วย ขุดดินเลยขุดดินเลยเหมือนคุณพ่อเห็นไหมขุดดินรอคุณพ่อเลยตรงนี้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 ขุดดินรอคุณพ่อตรงนี้นี่นี่ ระวัง
มดนะมดนะ
ระวังมดนะลูกถอยมาหาแม่ก่อนเร็วมด
มดงามนะ
มดงามไหลลูกเอ้ยมดงามมดงาม มดงามมดงาม งาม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 ขึ้นมาก่อนถอยมานี่ถอยหลังถอยหลังถอยหลังนี่มาขุดมาขุดบนบ้านเรานี่เร็วเร็ว นี่มาขุดบนนี้ มาตรงนี้ตรงนี้ขุดตรงนี้ ขึ้นมามดมดเยอะน่ะขึ้นมาแม่ มาเลยทีเนี้ย อ่า ตัวเล็กจอมจุน ของบ้านนะคะเนาะ ขาดนางก็ขาดไม่มีสีสันนะคะอ่าขุดเลยเนี่ยขุดบนบ้านเราเนี่ยเออตรงนี้ล่ะ เอาเลย <coughs> ส่วนพ่อก็จัดไปนะคะ ส่วนลูกก็ขุดไปนะคะ วันนี้พี่นกบอกว่าฝนตกนะคะก็เลยไม่ได้มารับอแอลนะคะฝนตกคนบ้าซะ ก็ เป็นการพักผ่อนของพี่นกไปด้วยเนาะพรุ่งนี้เอาใหม่นะคะพรุ่งนี้เอาใหม่นะคะ ขอประทานโทษประทานอภัย เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่อแอลไม่ได้เข้าไปในวันนี้นะคะเนาะ อ่าตั้งใจนะคะ รีบรีบมากเลยค่ะมาจากสกลนครนะคะเพื่อที่จะเข้าไปกกอกเนาะพอดีพี่บอกว่าพี่ไม่ได้เข้ามานะคะอ่า พรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เราไปใหม่ก็ได้เนาะนะคะเนาะ เนาะคุณหาอะไรลูกฮะ น้องมุกตา มุกตาคุณหาอะไรลูกคุณอ่ะวอน้ำกับวอน้ำ จะแมนเพิ่นยิงเนาะอ๋ออีแม่คอย อ่า เราดูพ่อสิ ทับ ทับ อืม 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 อ่าใจฟันใจฟันใจฟัน อ่า เป่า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  เป่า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  อะไรลูกอะไร ฮะใครเหรอ เป่าเป่าใช่ไหม เป่าเป่าอยู่ไหน ชี้แม่ดูสิ อือ จ้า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 นี่ค่ะจอนฟอนนะคะ เป็นไงลูก นะ จอนฟอนเป็นไงบ้างเอ่ยอ่า หนูรักจอนฟอนไหมลูก รักไหม
เนี่ย
สงสารจอนฟอนนะคะ ไม่คืนนะคะ ขาจอนฟอน
ไม่เสีย ไหม
อ่า เราก็ได้เลี้ยงหมาพิการเพิ่มหนึ่งตัวนะคะเนาะ
เนี่ย
อ่า
ดูตัวไหน
ตัวไหนเนี่ย เป่าเป่า
เนี่ย ก็จะบ้าบ้า
เอาเป่าเป่าเป่า เอาเอาล้มล้มลุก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  เป่าเป่ากับจอนฟอนนะคะป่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 ะน้องตาอื
เป็นอะไรบ้าง
ม อืมเป็นไงบ้างนะคะน้องมุกตาถาม เป็นไงบ้าง
เป็นอะไรบ้าง
เป็นไงบ้างนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อพอแล้วพอแล้วลูก นี่เป่าเป่าเนี่ย ได้ทีได้หยอกใหญ่นะคะ หนูรักเป่าเป่ากับจอนฟอนไหมลูก
จับไหนอ่ะ
ไหน ใคร อ้าวอย่าอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
น้อง
อ่าอย่าทำน้อง เป่าเป่าไม่รู้จักอะไรอย่าทำน้องอืม นะคะ พอแล้วมุกตา <laughs> โอ้ยนะคะนะพวน หักกันแพ่งกันหลายนะคะ โอ้ยนะคะ นี่คืออะไรเนี่ย มาทำอะไรลูก เอ้ย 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 วิ่งใหญ่เลยน้องมุกตา เดี๋ยวแม่เก็บเสียมก่อนนะลูก ระวังล้มนะลูกนะ แล้วเหรอวะ อ่าตอนนี้เดียก็ขยับขยายมาถึง เขตบริเวณบ้านเรียบร้อยแล้ว วันนี้รู้สึกว่าฝนจะตกอีกนะคะ บอพี่นกคือปะ ฝนจะตกกันได้เนาะ
ป้าป้าป้า
สภาพบ้านเรา
ไปเลย ไปไปเลย
อย่าอย่าพาหมามาลูก
กิน
พอแล้วน้องมุกตา
จะไปอยู่ไหม
อืม
กินไอ้จ้ากินหนึ่ง
อะไรลูกอะไร
ปลา
พ่อคนใกล้เสร็จแล้ว
ปลา
จะให้หยุดละเพราะว่ามันฝนจะตกแล้วเนาะ
เนี่ย
อืม ไอ้หนุ่มหัวทองนะคะ หนุ่มหัวทองจัดอ่าระเบียบพักของดอกไม้นะคะเนาะ จัดระเบียบให้เป็นแนวเดียวกันนะคะ ตรงไหนที่มันเยอะๆก็เราก็จะขยายออกนะคะเนาะ จัดแจงนะคะจัดแจงออกให้มันแบบดูสะอาดสะอ้านนะคะดูแบบ อ่ามองไปแล้วไม่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นพวง อ่าเนี่ย เราชอบสีนี้มากเลยอะ มองแล้วเห็นเดียวเห็นไกลมากนะไกลมากนะคะ อ่า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดีเดีย Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ